สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะฮะไม่ได้เจอกันสองปี ก็ มาเจอกันครั้งนี้ก็จะพามาดู Apartment ที่ผมกำลังจะย้ายออกนะครับ ถ้าทุกคนยังจำคลิปที่ เอ่อ เคยถ่ายไว้ของ Apartment เก่าอันนั้นคือสุดจริงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับว่าที่ผมอยู่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยครับ ก็เดินขึ้นลิฟต์เลย ที่ผมอยู่นี่ผมอยู่ชั้นห้านะ ลิฟต์ก็จะประมาณนี้ ก็ดูดีกว่าคราวที่แล้วเยอะเลย อันนี้ก็เดินไปที่ห้องก่อนนะ หากุญแจแป๊บ โอเคครับเข้ามาละ ก็จะประมาณนี้นะครับ เฟอร์นิเจอร์เขาก็จะ built-in มาให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร คือตอนนั้นผมก็ถอด ตรงนี้ออก แล้วก็ยกเอาเนี้ยเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็มันจะมีโต๊ะตัวนี้ อันนี้ก็คือเอาไปเป็นโต๊ะทำงานกัน ก็คือไปต่อคู่กันนะครับขนาดมันพอดี นี่ก็เลื่อน เตียงเข้ามาชิดตรงนี้ครับ ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมทำงาน นั่งทำงานตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย ก็ทั้งทำงานทั้งกินข้าวก็ตรงนี้เลย โต๊ะเดียวทุกอย่างครับ อันนี้เตียงที่เขาให้มาก็เบลอเบล่าเลย ที่นอนก็นอนแล้วปวดหลังดี อันนี้ ก็เป็น ลิ้นชักที่อยู่ใต้เตียงก็สามารถเก็บของได้อ้อเดี๋ยวพาไปดูตู้กัน ตู้นะครับ ตู้ก็จะใหญ่มากแหละ อันนี้ผมก็เก็บของที่ ที่ ไม่เอาแล้วไว้ที่นี่ เดี๋ยวแม่บ้านเขาบอกเดี๋ยวเขามาเก็บทิ้งเอง เนี่ยก็ประมาณนี้ตะกร้าผ้านี่คือแบบว่า ใช้จนแตกไม่รู้จะแตกยังไงแล้วเนี่ย ข้างล่าง ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้าก็สามารถใส่ได้ช่องหนึ่งก็ประมาณสักสี่คู่วางวางต่อกันได้นะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่ง อันนี้ก็ ก็ใหญ่เลยนะ ก็ตรงนี้ก็วางพวกเสื้อผ้าอะไรได้อีก ของก็ใส่ข้างบนได้อีกครับ อันนี้ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น โต๊ะ แต่งหน้า ก็มีกระจกบานใหญ่ๆให้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของ ไป อันนี้ตรงนี้ก็วางทีวี ตอนนั้นน่ะก็ชิดนี้เข้าไปแล้วก็ทีวีตั้งนะครับ ตั้งบังกระจกไป ผมไม่ชอบนอนแล้วแบบเห็นกระจกตกเงาๆตรงปลายเท้าอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของได้อีกนิดนึง ได้อีกนิดหน่อย อันนี้ไม่ได้ทิ้ง นี่ก็เก็บของได้อีก ครับ นี่ก็อ่างล้างจาน เขาก็บิ้วมาให้เลยนะดีอยู่นะผมว่า ฮะ แต่นี่จะชนนี่นิดนึง ประตูก็เป็นแบบ soft close โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันว่าบรรยากาศกลางวันเป็นยังไง เดี๋ยวดูเสร็จผมจะตัดไปที่ตอนกลางคืนนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะกลางวัน ปึ๊บ แดดร้อนมากวันนี้ ก็จะมีแต่ตึกมีแต่หอพักแถวๆนี้ครับแล้วก็ข้างล่างก็เหมือนจะเป็นโรงเก็บของเหลืองๆนั่นก็จะเป็น สนามแบด ผมเคยไปใช้บริการอยู่ประมาณ สองสามครั้งเองรู้สึกว่าสนามตรงนี้มัน ไฟมันส่องตาแล้วมันมองไม่เห็นลูกอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยชอบก็เลยไปตีที่แถวซอยเสนาแทน ระเบียงก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็นี่ก็เป็นที่ตั้งเครื่องซักผ้า ตอนนั้นก็ซักผ้าข้างนอกแล้วก็ผ้าคลุมไว้ กลับเข้ามาข้างในครับอันนี้ก็จะเป็น ตอนกลางคืนเนาะเราก็จะเปิดไฟหมดละ ดูข้างนอกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เปิด นี่ครับบรรยากาศกลางคืนตอนอยู่ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ตรง ที่เราเห็นไฟไฟตรงนั้นอ่ะก็คือเป็น ร้านเหล้านะ ก็จะมีดนตรีสดทุกคืนเราก็จะได้ฟังเพลงไป <laughs> ฟังเพลงร้านเข้าไป เนี่ยครับก็ระเบียงกลางคืนก็จะประมาณนี้เปิดเมื่อก่อนจะมีเครื่องซักผ้าตั้งตรงเนี้ย โอเค ประมาณนี้ ไปดูห้องน้ำกันนะครับ สวิตช์ไฟที่นี่คือแบบมันต้องปิดไอ้ต้องเปิดลงนะไม่ได้เปิดขึ้น ครับก็มีกระจกให้แล้วก็อ่างล้างหน้า อะไรทั่วๆไปชักโครกอันนี้ก็จะเป็นม่านกั้นอาบน้ำซึ่ง ก็กั้นอะไรไม่ได้เลยน้ำก็มาลงเปียกตรงนี้อยู่ดี ครับแล้วก็มีแบบเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะต้อง กลับไปคืนกุญแจเขาละวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ผมต้องคืนกุญแจเขาแล้วนะครับเดี๋ยว เอากุญแจไปคืนข้างล่างแล้วก็ กลับไปที่ใหม่กันนะ ก็ที่นี่ผมก็รู้สึกว่าโอเคกว่าที่เก่าเยอะเลย ด้วยบรรยากาศที่มันเงียบคือจะบอกว่าตอนนี้ผมพักอยู่ที่ หลังมหาลัยราชภัฏจันทรเกษมครับแล้วก็ จะห่างจากมหาลัยประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรได้ก็เดินไปแล้วมันก็ใกล้ตลาดคือทุกอย่างมันก็ สะดวกดีเดินไปก็ได้อะไรก็อยู่ใกล้ ของกินเยอะด้วยนะครับที่ชอบตรงนี้ มันก็ต่างจากที่เก่าคือมัน เงียบสงบดีแล้วมันก็ไม่ค่อยมีคนมาวุ่นวายครับถ้าใครเคยดูคลิปเก่าที่เคยถ่ายไว้ก็อันนั้นคือ มันก็หนักหนาสาหัสจริงนะว่าตรงนั้นมัน มีทุกอย่างอะผัวเมียทะเลาะกันลูกเด็กเล็กแดงร้องกัน เด็กวิ่งแบบ บางทีเราทำงานเราอยากพักผ่อนอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาเจออะไรพวกนี้มันก็เครียดเหมือนกันนะครับ ก็ราคาที่นี่นะผมพักอยู่ก็ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เฉพาะค่าห้องนะ แล้วก็ค่าไฟก็เป็นหน่วยบ้าน แล้วก็ค่าน้ำนี่ผมจำไม่ได้หน่วยเท่าไหร่ ก็เบ็ดเสร็จจากห้องเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ เอ่อ ไม่เกิน เจ็ดพัน ประมาณนั้น เอ่อ เดี๋ยวต้องเอากุญแจไปคืนละ เดี๋ยวที่ใหม่จะพาไปดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ที่นี่ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ นี่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรจากเขานะ แต่ว่าก็ พามาดูก่อนว่า เออ มันเป็นประมาณไหน แล้วใครที่อยากจะดูคลิปก่อนหน้าว่า Apartment เก่าที่ผมอยู่ก่อนหน้านั้นมันสุดขนาดไหนก็กลับไปดูได้ครับผม อันนั้นคือ คือแบบสุดยอดจริง กลับไปก่อนแล้วครับ เจอกันครับ